ล่าสุดเอ็มบัปเป้มีสัญลักษณ์พิเศษแล้วนะครับสำหรับดาวซัลโวของลีกเอิงนะครับโอ้โหล่าสุดครับลีกเอิงให้ดาวซัลโวประจำลีกเนี่ยใช้โลโก้พิเศษบนเสื้อแข่งได้นะครับนั่นก็คือเอ็มบัปเป้ล่าสุด ลีกเอิงฝรั่งเศสออกแคมเปญใหม่นะครับให้มีการจัดทำโลโก้พิเศษตราลงบนเสื้อสำหรับนักเตะคนใดก็ตามที่ลงสนามในฐานะดาวซัลโวประจำรายการแข่งขันฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ยสร้างดาวยิงระดับโลกมากมายและทางลีกเอิงประกาศตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะถึงความเปลี่ยนแปลงบนเสื้อแข่งครั้งสำคัญเพื่อช่วยยกย่องผลผลิตในลีกของพวกเขาครับ จะบอกว่าโลโก้พิเศษทรงคล้ายหกเหลี่ยมจะถูกปักไว้บริเวณเหนือชื่อนักเตะหลังเสื้อนะครับโดยออกแบบด้วยสีเหลืองแล้วก็สีทองพร้อมใช้เพียงสองตัวอักษรคือ เอส กับ หนึ่ง ซึ่งย่อมาจากคำว่าผู้ผลิตสกอร์อันดับหนึ่งนะ เอ็มบัปเป้ไม่ต้องรอช้าครับผู้ถล่มประตูมากที่สุดในลีกเอิงตอนนี้คือคนแรกที่ได้รับเกียรติในเกมวันศุกร์เมื่อคืนที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะยังครองโลโก้ใหม่ต่อไปอีกเมื่อสังหารจุดโทษบวกสถิติเพิ่มช่วยเปเชเปิดบ้านถล่มโมนาโก ห้าสอง นอกจากช่วยให้เปเชรักษาจ่าฝูงแล้วเนี่ยนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนะครับเอ็มบัปเป้กดไปแล้ว สิบสี่ ตุงจาก สิบสอง นัดในลีกนำหน้าอันดับสองอย่างอากอร์ดัมส์ของมงเปเลเย่ถึงเจ็ดประตูเลยทีเดียวสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับหลังการแข่งขันที่ปาร์คเดอะแพรงครับเอ็มบัปเป้ยังได้รับอีกหนึ่งการยกย่องคือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีกประจำเดือนตุลาคมซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สิบที่เจ้าตัวได้รางวัลนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับโอ้โหเอ็มบัปเป้ครับอะไรจะขนาดนั้นครับ เอส วัน นะครับผู้ผลิตสกอร์อันดับหนึ่งของลีกเอิงในตอนนี้ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยพอได้เครื่องหมายแบบนี้มาครับการันตีว่าของนี้คือของแท้แน่นอนนะของแท้เหล่าเลยครับของแน่ของแท้อะไรต่างๆเนี่ยคือเอ็มบัปเป้สุดจัดอยู่แล้วครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม